เหตุใดคำอธิษฐานของคุณจึงไม่ได้รับคำตอบ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 4 มีนาคม การให้อภัยและการอธิษฐาน มาระโกบทที่ 11 ข้อ 25 และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใคร จงยกโทษให้คนนั้น มัทธิวบทที่ 21 ข้อ 20 ถึง 22 มาระโกบทที่ 11 ข้อ 20 ถึง 26
มีคุณลักษณะมากมายในเรื่องของการเชื่อและการได้รับ หนึ่งในนั้นคือการที่เราให้อภัยผู้ที่ทำให้เราเจ็บปวดหรือขุ่นเคืองใจ การเก็บความไม่ให้อภัยเอาไว้ในหัวใจของเรา จะทำให้คำอธิษฐานของเราไม่ได้รับคำตอบ เราควรให้อภัยผู้อื่นอย่างรวดเร็ว เท่าๆกับตอนที่เราตัดสินใจอธิษฐาน เมื่อเรายืนอธิษฐาน เราต้องยกโทษให้ใครก็ตามที่เรายังมีเรื่องค้างคาใจอยู่ ทำไมสิ่งนี้จึงสำคัญมาก พระเจ้าทรงจัดการกับความขุ่นเคืองใจต่างๆของมนุษย์ โดยวางบาปไว้ที่พระเยซู ผู้ซึ่งถูกพิพากษาแทนที่คนบาปให้กับทุกคนและทุกเวลา การสั่งให้คนอื่นต้องรับการขอโทษของเรา ในขณะที่เราไม่ได้ยกโทษให้ผู้อื่น ก็ไม่เหมือนพระเยซู เมื่อพระองค์ทรงให้อภัยเรา เราก็ควรให้อภัยผู้อื่น เป็นสิ่งที่น่าสงสัยว่า บุคคลที่ปฏิเสธที่จะให้อภัย เขาเคยมีประสบการณ์ของการได้รับการให้อภัยหรือไม่ ในพระคัมภีร์ได้ให้ภาพอุปมาเรื่องการให้อภัย โดยคนรับใช้ที่พระเยซูได้ตรัสถึงในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 23 ถึง 35 เขาได้รับการยกหนี้ หากคิดเป็นเงินในปัจจุบันก็มากมายมหาศาล มากกว่า100 ล้านบาท แต่เขาก็ยังปฏิเสธที่จะให้อภัยเพื่อนคนรับใช้ที่ติดเงินเขาอยู่แค่หลักแสนบาท หลักร้อยล้านเทียบกับหลักแสนบาทไม่ได้เลย พระเยซูเรียกเขาว่าชั่วช้า ดังที่กล่าวไว้ในข้อที่ 32 คุณมองเห็นหรือยังว่า เหตุใดคำอธิษฐานของคุณจึงไม่ได้รับคำตอบ หากคุณยังทำเหมือนคนรับใช้ชั่วช้าคนนี้ และปฏิเสธการให้อภัยผู้อื่นในแบบที่คุณได้รับการให้อภัย การยกโทษที่เราได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แน่นอนว่ายิ่งใหญ่กว่าการยกโทษใดๆที่เราจะทำให้ผู้อื่น เราให้อภัยแบบเปล่าๆเมื่ออย่างที่เราได้รับ และจากนั้นคุณจะสามารถอธิษฐานในความเชื่อได้อย่างมั่นใจ และคำอธิษฐานของคุณก็ได้รับคำตอบ
ตัดสินใจให้อภัยผู้อื่นอย่างรวดเร็วเท่าๆกับตอนที่เราตัดสินใจอธิษฐาน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอให้อภัยเพื่อนของลูกที่ทำให้ลูกขุ่นเคืองใจ ขอให้ลูกสำแดงความรักของพระเจ้า ไม่โกรธเคือง ไม่ผูกใจเจ็บ แต่ให้อภัยเสมอ เพื่อคำอธิษฐานของลูกจะไม่มีอุปสรรค ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน